สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาปิดตาทายสกุชชี่กัน เอ้ยปิด
ฮะ
Nice to meet you where you've been. I could show you incredible things. Magic, madness, heaven, sin. Saw you there and I thought, oh my god, look at that face. You look like my next mistake.
สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคน วันนี้พวกเราก็จะมาปิดตาทายรสชาติป๊อกกี้กันค่ะ นี่มีแบบนี้เลย
ดูซิมีรสอะไรบ้าง
มี6รสนะคะ ก็เดี๋ยวจะสลับกันทายเรื่อยๆนะคะ
กินแล้วจะรู้ไหมเนี่ย
นี่นะ
ถ้าใส่เครื่องปรุงหรือว่าส่วนผสมไม่เข้มข้นก็คงจะทายไม่ออกนะคะ
นี่ก็จะมีประมาณนี้นะคะ
อืม
ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกัน
จะมาเป่ายิงฉุบนะคะ ใครแพ้ ใครแพ้เล่นก่อน ใครแพ้ปิดตาทายก่อน
จังเกมป้น
อ่ะ
จังเกมป้อย ไอโกเดโช ไอโกเดโช
โอเค เดี๋ยวเราปิดตาก่อนนะ อ่ะ เอารสอะไรก็ได้
ให้ทายว่ารสอะไรใช่ไหมคะ เดี๋ยวขอหยิบให้หนึ่งรส
ชูให้กล้องเห็นด้วย
รสนี้นะคะ ดูว่าเขาจะทายถูกไหม แต่คนนี้ก็เซียนกินป๊อกกี้อยู่แล้วนะคะ น่าจะทายถูก โอเค นี่นะคะ ออกมาแล้ว แอนจะทายถูกไหมว่ารสอะไร โหกลิ่นมาเลย
ไหนยังไม่เห็น
กลิ่นออกเลยอ่ะ แสดงว่าเขาใส่เข้มข้นนี่นะคะ อ่ะ
อันนี้เหรอ
ค่ะ
รู้เลย บลูเบอร์รี่
เพราะว่า เขาเคลือบเยอะมากไง
สีม่วง
แสดงว่าเขาไม่ขี้เหนียว ไม่ขี้เหนียวไอตัวเคลือบนะคะ มันทำให้
อร่อยมากมาก
รู้รสชาติที่แท้จริง
ได้1 คะแนน
รสต่อไปนะคะ
ต่อไป
เอาเป็น
ไม่เห็นอะไรเลยนะคะนี่บอกตามตรง
รสนี้ รสนี้นะ
มืดตื้อเลย
นี่นะคะ เดี๋ยวมาแกะ
คุณแม่ปกติก็ไม่ค่อยจะทานป๊อกกี้นะ
นี่เป็นแบบนี้
แต่เห็นพี่พันธุ์เขาซื้อมาบ่อยมาก ก็ไม่ได้สนใจแล้วก็ไม่ค่อยจะได้ชิมนะคะ ดูซิจะทายถูกป่ะ
นี่ แบมือ
ไหนไหน ไหนด้านหนึ่งนี่เหรอ
ใช่
ฮะ มันมีเป็นอะไร ขู่ขู่ขาขาด้วย ชิมก่อนนะคะ เฮ้ย มันไม่เข้าปาก อืม อร่อย รส มันเป็นช็อกโกแลตอ่ะ
ช็อกโกแลตอะไร
อืม มันพูดรวมๆก็คือช็อกโกแลต แต่ว่าเมื่อกี้แอบเห็นที่กล่องบอกตามตรง ว่ามีอัลมอนด์ด้วย
อ่ะ งั้นทายว่าชื่อมัน
แล้วมันขู่ขู่ขะขะมันก็ต้องมี อัลมอนด์คลัส
โน
ใช่ป่ะ วายถูกป่ะ
ถูก
อ๋อดีใจ
นี่ อัลมอนด์ครัชเลย
<laughs> อืม อร่อยมาก
นี่ ช็อกโกแลตอัลมอนด์ครัช
พี่พันธุ์กลืนน้ำลายแล้ว
<laughs>
รสต่อไปเลยนะคะ
ปิดตาแล้ว
เอาเหอะอันนี้ถือว่าอาจจะเป็นโจทย์ไม่ยาก เพราะว่าเขาชอบกินรสนี้มากไม่ว่าจะสั่งอะไรต่างๆ นานาก็จะเป็นรสนี้ ลองดูซิว่าป๊อกกี้นี่ เขา เขาใส่รสชาติเข้มข้นพอไหมนะคะ ข้างในเป็นอย่างนี้ค่ะ
นี่ได้คนละ1 คะแนนแล้วนะ
เอาเลย สีสันก็เหมือนจากกล่องเลยนะคะ ดูซิทายถูกไหม ถ้าทายไม่ถูกถือว่ามันเคลือบน้อยไปหน่อย กินไม่รู้รส
อ๋อ cookie and cream
Cookie and cream ถูกต้องไหมคะ นี่
ใช่ไหม
Cookie and cream นี่
ใช่
ยอด เพราะว่าเวลา
ตอนแรกไม่ค่อยมีรสชาตินะ
เหรอ แล้วทำไมทายถูกล่ะ
ก็มันค่อยออกทีหลัง
ต้องกินหลายๆแท่งมั้ง เวลากินไอติมเนี่ยพี่พันธุ์ก็ชอบเอา cookie and cream ไอ้นี่นี่แหละ
อร่อยอร่อย
ไอติมของอะไรนะเขาเรียกDairy Queen อ่ะ
ต่อไปเอาเป็นรสนี้นะคะนี่
ไป
รสนี้มาก็ชอบนะ
ไหนดูสิ
สั่งอะไรก็เนี่ยประมาณเนี้ย แกะ
กินของหวานขนมในความมืดนี่มันไม่ค่อยฟินเลยนะ
อ่ะ
มันเหมือนอยู่ในถ้ำอะไรสักอย่างไหนไหน
<laughs>
นี่นะ
กินมายัง
ดมก่อนก็ได้ เฮ้ย ได้กินเลยอ่ะ
กินเลย รสอะไร
รู้เลย เพราะว่าชอบมากรสนี้
ใช่บอกแล้ว
ไม่ว่าไอติม หรือว่าชา หรือว่าขนม ไม่ว่าอะไรก็ต้องใส่ชาเขียวเข้าไป
ใช่ <laughs> No
พวกอะไรนะเรียกป๊อกกี้ชาเขียวค่ะ
ถูกต้องมันคือรสมัทฉะชาเขียว
มัทจะนะ ช็อกโกแลตชาเขียวก็มี
นี่
อร่อยค่ะ
รสต่อไป
มาดูนะคะรสต่อไปจะทายถูกหรือเปล่า แกะก่อน โอ้ยแกะได้ยัง ก็จะมีรอยปลุกให้กดไปได้เลยนะคะ
นี่ได้กันคนละ2 คะแนนแล้วนะ
ค่ะใช่คนละ2 คะแนนนะ จะกินหมดไหมเนี่ยแกะมาหมดทุกคนเลย เอาดูรสนี้นะคะ อ๋อ มันมีเคลือบด้วยนึกว่ามันปนอยู่ในเนื้อเลยเนี่ย
คืออะไรอัลมอนด์
ออกจริงเปล่ารสชาติ
มันก็ออกเป็นถั่วๆนะ
เพราะว่าพันไม่ค่อยชอบอัลมอนด์เลยเวลาไปสั่งไอติม
มันไม่ค่อยอร่อยอ่ะ
คุณแม่ก็อยากจะให้ผสมอัลมอนด์แต่เขาก็ไม่ชอบอัลมอนด์แต่ทำไงถ้วยหนึ่งกินไม่หมด
นี่ใช่ไหม อันนี้
ก็เลยต้องใส่อัลมอนด์แล้วคุณแม่ก็เลิกกินแต่อัลมอนด์เขาก็กินแต่ไอติม ฟินฟินกันทั้งคู่
ต่อไปนะคะก็จะเอาเป็น
รสต่อไปเลย
รสนี้นะ รสนี้นะคะ เแกะก่อน เดี๋ยวนี่ไม่ใช่รสนี้
อ้าว ไหนแกะยากอะกล่องเนี้ย
ไม่ใช่
ฮะ
แป๊บนึงม้าไปซ่อนไว้ไหนอะ
อะไร กล่องไหนคะ
มันไม่มีอ่ะอันนี้ก็ได้ รสนี้
นี่ด้ามมันอยู่ไหนเนี่ย เคลือบอยู่เหรอ สีอะไรคะช่วยบอกหน่อย เดี๋ยวก่อนนะ บอกตรงๆนะ มันเหมือนกล้วยหอมอะ แต่รู้ว่าไม่ได้ซื้อมา มันไม่ออกชาเขียว ไม่ออกบลูเบอร์รี่
กินรอแล้วเนี่ย
มันก็ต้องควรจะเป็น อะไรดี เหมือนกล้วยหอมจริงนะ
นึกไม่ออก
อัลมอนด์แล้วกัน บูดไว้ผิดเหรอ คุกกี้ชิมเหรอ
ใช่
ตายแล้วไม่
ไม่ได้คะแนนเย่เย่เย่การหลอกสำเร็จ
เชี่ยวชาญ
อันนี้ นะคะ ผิดแล้วมะ
รสต่อไปนะคะ คนนี้ก็เซียนอยู่แล้วแหละไม่ว่าจะหลอกล่อวิธีไหนเขาก็กินได้หมดนะคะ
ตอนนี้นำอยู่ 1คะแนน
เขาจะรู้รสหมดเลย เห็นนะ แกะกล่องก่อนนะ แป๊บหนึ่งกล่องนี้ทำไมมันแกะยากจัง
ไม่ต้องเลยมา
จริงๆแกะยากอันนี้แล้วกันนะคะอ่ะ นี่แหละ
สบาย <laughs> มันคือสีเขียว
เป็นเพราะเขาไม่ชอบสักเท่าไหร่เลยชาเขียวเนี่ยทำให้เขามีอะไรเขาเรียกเซนส์
มันคือชาเขียวเย่
เซนส์ที่จะต้องรับรู้สึกชาเขียวได้เร็วมาก ชอบไหมปกติชอบไหม
อร่อยชอบ
อ้าวชอบเหรอ
อันนี้นะ
แต่เวลาสั่งไอติม
เอ้ยสุดท้ายปะ
ให้ครบ5 คะแนนเหรอถึงจะจบเกม
ไม่ใช่รสสุดท้ายเดี๋ยวพันต้องอีกรอบหนึ่งปะ
ไม่ฉันเริ่มก่อน
สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วนะคะก็จะเป็นอันนี้ แบบหนึ่งโชว์กล้องอยู่อันนี้นะคะ
มืดมาก
เดี๋ยวแกะกันนะ
นี่กินขนมไปหลายแท่ง แกะกล่องสิคะ
แกะอยู่
กล่องทำไมเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอย่างนี้
แกะไม่ออก เดี๋ยว แล้ว นี่น่ากินมาก
นี่เหรอ ขอดมก่อน เพิ่งไปมาเมื่อเดือนเมษายนปลายๆ
อย่าพูดว่า
ไปเก็บผลสดเลย
ใช่เหรอไม่ใช่สีม่วงเหรอ
สตรอเบอรี่
ถูกปะ
กินผลสดมาเลยค่ะอย่างนี้เลย
อันนี้รสสตรอเบอรี่ ถูกต้องเย่
อร่อยมาก
สรุปคะแนนตอนนี้ได้ ไม่มามันต้องเล่นอีกรอบนึงเพราะว่ามันต้อง5 คะแนนใช่ไหม
4 ต่อ 3
อีกรอบนึงนะคะรอบสุดท้าย
รสสุดท้ายนะคะ
มาปราบเซียนกันหน่อย
นี่ยังไม่ผิดเลยนะเนี่ย
เซียนคนนี้รู้เยอะ เวลาไปช้อปปิ้งทุกอาทิตย์ finale มาก เวลาเดินแถวขนมโลตัสเนี่ย หยิบแบบว่าเป็นของฉันเลยอะ
ได้ยัง อืม ไอ้นี่มาอีกแล้ว ถั่ว
ถั่วสตรอเบอรี่ยังไง หรือถั่วบลูเบอรี่
อัลมอนด์อัลมอนด์ที่มันเป็นปกติอ่ะไม่ให้อัลมอนด์ครัช
อัลมอนด์เรียบๆไม่ใช่ผิวขรุขระแบบ
ใช่ ถูกต้องไหม
อันนี้อัลมอนด์ครัชอร่อยมาก สรุปว่าป๊อกกี้ผ่านหมดค่ะกินได้
ได้
จ้ะ
ได้5ค่ะนี่ได้3
เพราะทายเยอะกว่า1 ครั้ง
ไม่ใช่เหรอ
อ๋อเหอะ
<laughs> งั้นก็5-3นะคะเท่านี้พอ โอเคค่ะคลิปนี้ก็พวกเราขอลาไปก่อนนะคะไปกินป๊อกกี้ที่เหลือก่อนบ๊ายบาย
ใครสนใจก็ไปซื้อกินดูนะคะ
อร่อยมาก
อร่อยทุกรสเลยค่ะ